ช่างวันนี้ทำอะไรครับเนี่ย
อ้าวถ่ายยังอ่ะ
ถ่ายแล้ว
อ๋อ อ้าวสวัสดีครับพบกับผมช่างรัน อย่ารู้จักเดี๋ยวศรัทธา แล้ววันนี้พามาดูอันนี้ยกเกียร์ X Series All New X Series
เป็นไรครับคันนี้เป็นอะไรมา
อันนี้เกียร์ถอยค้างอยู่เกียร์ถอยน่า
เจถึงเข้าได้ไหมครับ
มันออกจากเกียร์ถอยไม่ได้ แล้วอาการจากสันนิษฐานก็คือ น่าจะซีนคอมเมทหักหรือไม่ก็ก้ามปูแตก เดี๋ยวต้องมารื้อดูกันนี่ตอนนี้ก็เดี๋ยวกำลังยกดูอยู่ เดี๋ยวกำลังจะรื้อ เดี๋ยวรื้อเกียร์ลงมาแล้วก็เอามาผ่าข้างล่าง เดี๋ยววันนี้จะพารื้อเกียร์ ดีแม็กง่ายๆ ไม่ยาก รื้อเองได้ถ้า อยากรื้อ <laughs> แล้วถ้าประกอบไม่ได้ก็ส่งมา เดี๋ยวประกอบให้ รับจบได้ทุกอย่าง
โอเคครับแล้วขั้นตอนมีไงบ้างช่าง
นะ ก็นี่แหละก็ แล้วเวลายกเกียร์นะทริคเล็กๆน้อยๆ สำหรับช่างบางคน ก็ ไม่รู้นะ ถ้าที่อื่นเป็นหรือเปล่า แต่ผมถ้ายกเกียร์ต้องถอดขั้วแบตถอดสายลบออก
ทำไมถึงต้องถอดครับ
เพราะว่าอะไรทำไมถึงต้องถอด เพราะว่าตอนที่เรายกเกียร์ มันถอดไดสตาร์ท แล้วไดสตาร์ทท้ายไดสตาร์ทมันมีสายไฟอยู่ แล้วถ้าเราไม่ถอดขั้วแบตเราห้อยไดสตาร์ทไว้ แต่ถ้าเกิดตอนเรายกเกียร์ลงไดสตาร์ทมันโดนแล้วสายมันไปลงกาวเดี๋ยวช็อต
อ๋ออย่างนี้นี่เองอืมครับแล้วก็
ไปใหญ่เลยใช่ อย่ามองข้าม อย่ามองข้าม
โอเคครับแล้วมีทริคอะไรไหมช่าง
เนี่ยถ้าดีแม็ก เลยก็ถ้าเกิดเป็น ดีแม็กก็ไม่มีอะไร ถ้าเกิดตั้งแต่ตัวเก่าเลยตั้งแต่ TFR ยันนี่ก็ทำเหมือนกันหมด
อืม
แต่ถ้าเป็นวีโก้ ตัวเครื่อง 3,000 อ่ะ ต้องถอดกิฟตัวนี้ไว้
ทำไมครับ
เพราะว่าเกียร์มันใหญ่ เกียร์ลูกมันใหญ่
อืม
ถ้าเกิดเราไม่ถอดไว้ ตรงนี้มันเป็นพลาสติกใช่ไหม แล้วถ้าเกิดเรายกเกียร์ลงปุ๊บ เครื่องมันเทไปข้างหลัง แล้วมันมางัด เดี๋ยวหม้อน้ำเขาจะแตก
อ๋อเฉพาะวีโก้ไหมครับ
ใช่เฉพาะวีโก้เลยวีโก้เลย
อืมแล้วรีโวเป็นไหมครับ
รีโวนี่ยังไม่ค่อยนี่ เพราะว่าหม้อน้ำมันใหญ่มาแล้ว
อืม โอเคครับ
ทีนี้ก็นั่นแหละ ก็เดี๋ยวรื้อเกียร์ลงก็ เดี๋ยวมาถ่ายให้ดูข้างนอกใหม่
โอเคครับ
อันนี้ก็มาถึงขั้นตอนการถอดน็อตหัวหมูหรือถอดน็อตรอบเกียร์ไปมีประมาณ12ตัว ถอดไป ถอดออกน็อตเบอร์14กับ17มีแค่2เบอร์ ถอด แล้วก็จะมี สาย เกียร์สายนี่ ถอดออกด้วยแล้วก็คันเกียร์น็อตคันเกียร์3ตัว ถอดแล้วก็ชักคาไว้ นี่ก็ถอดสายอยู่อันนี้ผมก็ถอดไป นี่ก็พยายามอธิบายนะไม่ให้คลิปมันเงียบเกินไป เดี๋ยวมันจะเงียบไปถ้าเกิดปล่อยให้ดูรันไปเอง อันนี้ก็จะไวหน่อยพอดีถ้าเกิดรอมันช้ามันนาน อันนี้ก็ถอดออกหมดแล้วก็กำลังจะยกลง กำลังเอาแม่แรงขึ้น ไป อ้าวแม่แรงสุดก่อน เอาลงเอาลงเอาไม้ใส่ไม้เข้าไป กี้โอ้โห กำลังจะออกอ้าวล่วงอีกแล้วเอาลงเอาลงลงลงใหม่ขึ้นขึ้นขึ้น ไปไปไปยาวไปยาวไป แล้วก็โยกโยกแล้วงัดหน่อยนะเพราะว่ามันแน่นโยกโยกหน่อย ถอยออกไป แล้วมันลงแล้วประคองเกียร์ไว้ โอเคแล้วก็เอาลงออกไปรื้อกันแล้วไปดูขั้นตอนการรื้อ
เอาพี่เอาเกียร์ลงแล้วครับ
อ้าวต่อแล้ว มาดูนี่ เดี๋ยวเนี่ยยกลงมาแล้วเมื่อกี้ เป่ามนลงมาแป๊บเดียว แล้วก็เดี๋ยวพามารื้อเกียร์นะตัวนี้ ก็ไม่มีอะไรมากเกียร์ก็มีฝาหน้าส่วนประกอบของมันนะ ฝาหน้าเกียร์ อันนี้เรียกหัวหมูแต่ย่างกินไม่ได้นะไม่ได้ อันนี้ ไอ คันเนี่ยทีนไอพวกคันเข้าเกียร์ก็จะอยู่ตรงนี้ พวกนี้ก็ข้างในก็เป็นตัวเตะเกียร์ นี่เรามาลื้อกันเลย พูดพร่ำทำเพลง ก่อนอื่นก็ เบอร์ 12เบอร์ 12ถอดฝาหน้าเกียร์ออกก่อน
ทำไมถึงถอดฝานี้เป็นอันดับแรกครับ
เพราะเดี๋ยวเราจะต้องคว่ำเกียร์ลง
อ๋ออ้าว
ถ้าคว่ำเกียร์ลงเดี๋ยวมันจะถอดน็อตไม่ได้
อ๋อ
แล้วก็ออกมาเห็นไหมื
อ ม
แล้วที่ต้องถอดฝาหน้าเพราะว่า มันมีกิ๊บล็อกอยู่ในนี้2อัน
อืม
เพราะถ้าไม่งั้นเราจะชักกิ๊บล็อกออกไม่ได้
ไหนครับกิ๊บล็อก
นี่เดี๋ยวนี้ นี่ กิ๊บล็อกตรงนี้ลูกหนึ่งอันนี้อันหนึ่ง
แล้วก็ตัวล่างครับ
ใช่
อ๋อ
ดูล่าง เราก็เอาครีมถอด
อืมอย่างนี้นี่เอง
ใช่ เก็บไว้ไปเก็บไว้ดีๆนะ ตอนประกอบหาไม่เจออีก
อ๋อมันมีรูหนีบใช่ไหมครับ
ใช่ใช่มีร่องมันมีร่องของมัน พอเสร็จแล้วแล้วคว่ำเกียร์ขึ้นเลย แล้วก็ถอดน็อตเนี่ย เบอร์14เห็นไหม รอบเกียร์ถอดออกเลย ดึงออกให้หมด โอเค เอาน็อตตัวนี้ออก ก็ถอดเบ้าฝาเกียร์ตัวนี้ด้วย แน่น แน่นจริงๆของไม่เคยรื้อลูกค้าสดๆ โอ้
<laughs> ทำไมบล็อกช่างเสียงดังครับ
บล็อกมันมีแต่เสียง ไม่มีแรง มันเก่าแล้วซื้อใช้มานานแล้ว เดี๋ยวต้องเปลี่ยนใหม่ อันนี้ที่มันฝืดเนี่ยเขาทางศูนย์เขาใส่กันคายมานะ
อืม
บางตัวมันใส่เยอะใส่น้อยมันไม่เท่ากัน มันบางตัวมันก็คนทากาวมันทาไม่เท่ากัน
อืม
บางตัวก็เลยออกง่ายบางตัวก็เลยต้องไอ้นี่ออกยากหน่อยเพราะว่ามันฝืด
ช่างเขาล้อเล่นนะครับบล็อกเขาไม่แรง
อย่าแซวอย่าแซว หายไปนานเขิน งานมันเยอะไม่มีเวลาถ่ายคลิปเลย
อันนี้
ก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วย
ช่างรับทุกรุ่นไหมครับเนี่ย
รับทุกรุ่นครับก็ทักโทรมาคุยได้ทักมาถามได้
ยกเครื่องยกเกียร์ได้หมดใช่ไหมครับ
ได้หมด
แล้วช่างอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
ไอ้สุวิน49 search มาเลย
อืม
เข้ามา
อืม แล้วถ้าแบบ อยากใจร้อนอยากโทรหาเบอร์อะไรครับช่าง
ก็โทรมาเดี๋ยวไอ้นี่ขึ้นไว้ให้หรือว่าเดี๋ยว ก็จดเอาเองแล้วกัน 0961916919 โทรมาได้ ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องตังค์ห้ามโทรมายืม <coughs> เอาเซ็นเซอร์เกียร์ออก
อันนี้เซ็นเซอร์เกียร์เขาวัดอะไรครับเนี่ย
เกียร์ถอยเวลาถอยแล้วไฟมันก็จะยิงมานี่มันจะมีตัวเตะ
อ๋อ อืม
ตัวตัดเนี่ย พอใส่เกียร์ปุ๊บอันนี้ก็จะเตะออก
อืม อ๋อแล้วนั้นทำให้ไฟถอยติดใช่ไหมครับ
ใช่ มีประเก็นอันนึงค่อยๆนี่ไว้ พอเสร็จแล้ว ถอดหมดแล้วเราก็ เคาะมันหน่อย ค้อนยางไปไหนวะเนี่ย เคาะมันขึ้น เนี่ยออกแล้วมันก็จะออก เราก็ยกออก อันนี้เกียร์ถอยมันคาอยู่มันก็เลย ออกยากหน่อย เพราะ ไอตัวนี้มันมาขวาง
อืม
แล้ว ปึ๊บ มาดูซิ ว่านี่เศษ เหล็กเศษอะไร ก้ามปูไม่แตกโชคดีไปก้ามปูไม่หัก เนี่ยเห็นไหมมันค้างอยู่ มันลงไปค้างเนี่ยมันลงไปเตะเกียร์นี้อยู่ ปกติมันต้องขึ้นมาอยู่ตรงกลางเนี่ยเฟืองทองเหลืองข้างในเนี่ยน่าจะหักสักตัว
อืม
เพราะว่า ถอนไม่ออกเลยเกียร์มันค้าง ก็เลยลูกค้าก็ ยกมา แล้วก็ เอาหัวหมูออก แล้วก็เคาะหัวหมูหน่อยต้องใช้แรงหน่อยมันติดกาว ต้องใช้แรง มันจะค่อยๆออกมา ค้อนยางเนี่ยก็สำคัญอยู่นะช่างแต่ว่าถ้าเกิดมันไม่ออกจริงๆก็ค่อยใช้ค้อนเหล็ก
อืมมัน
เพราะว่าถ้าเราเอาค้อนเหล็กไปเคาะอันเนี้ยมันเป็นเนียม เดี๋ยวไม่บินก็แตกอะไรมั่งเพราะค้อนเหล็กมันแข็งกว่าปีเนียมเราอยู่แล้ว
อืม อ๋อ
ใช่ เราอันนี้ออก แล้วคว่ำไว้ นี่เศษอะไรเนี่ย ขี้การใช้งานใน เศษนี่แหละที่มันแตกคาไว้ ไป ก็เดี๋ยวก็ไปเดี๋ยวรื้อออกมาให้ดูว่าอะไรมันพัง อันนี้ขั้นตอนนี้เดี๋ยวก็ต้องใช้คนจับแล้วก็คีบไปนี่เยอะ เดี๋ยวค่อยมาดูอีกที
อันนี้ก็มาถึงขั้นตอนการรื้อเกียร์ก็ถอดน็อตล็อกลูกปืนออก2ตัวเบอร์12ก็ถอดออก อันนี้มันแน่นหน่อยมันติดกันคายไว้ก็ถอดยิงออกค่อยๆเอาออกพร้อมกัน แล้วก็เอาสปริงออก อันนี้ไปเอาเหล็กดูด ไปหาเหล็กดูดหาเหล็กดูดไม่เจอ มาดูดลูกปืนออก ดูดสปริงดูดลูกปืนออก แล้วก็ตอกสลักออกสลักล็อกก้ามปู ตอกอันนี้ตอกแรงไปหน่อยมันก็เลยไปล็อก <laughs> เอาครีมมา แล้วก็เอาออก สลักออกแล้วตอกสลักออก ค่อยๆเคาะออกไป นี่ก็ตอกมันก็ดูดลูกปืนมันจะมีลูกปืนตัวเล็กขั้นอยู่ตรงกลางดูดออกก็ตอกสลัก เล็กๆตอกออกแล้วก็เอาสลักดึงสลักมันออกมา อันนี้ขั้นตอนนี้จะต้องให้มันตรงกันนะถ้าไม่งั้นมันจะแน่นลูกปืนมันจะไปล็อกขัดกันอยู่มันจะไม่ค่อยออก ต้องจับให้มันตรงครับถ้ามันพอดีมันจะไหลออกของมันเองเลย แล้วก็ดูดลูกปืนออกอันนี้ ตอกสลักอีกอันหนึ่ง นี่ก้ามปูเกียร์หนึ่ง ถอด ออกไป ก็พวกคลิปล็อกอันนี้คลิปล็อกเฟือง ก็ถอดคลิปล็อกเฟืองออก แล้วก็ตอกลูกปืนออก ก็ตอกลูกปืนออกไป ถ้ามันไม่ออกก็ต้องใช้แรงใช้อะไรช่วยส่งเอา ตอกก็ตอกให้ตอกขอบมันนะอย่าไปตอกตรงไส้กลางมันนะตอกให้โดนขอบอะแล้วก็เอาออกแล้วก็เอาคลิปล็อกออกอีกอันหนึ่ง แล้วก็เอาเฟืองไม้ออก เฟืองไม้เอาคลิปล็อกออก ถอดปุ๊บมันจะมีคลิปล็อกอีก ก็ถอดไป ถอดเคาะเคาะถอดถอดเคาะเคาะถอดถอด ไอเศษที่มันร่วงลงมาไม่ใช่มันหักนะมันเป็นแหวน2ชิ้น มันจะประกบกันอยู่ อันนี้ก็ถอด อันนี้ข้ามไปถอดเฟืองไอ เฟืองย้อน ที่เวลาใส่เกียร์ถอยแล้วมันจะหมุนย้อน นี่ก็ตอกลูกปืนออก ตอกออก ตอกออกแล้วค่อยๆหมุนไปแล้วก็ตอกไปเรื่อย แต่ว่าต้องไปเอาไอ้เฟืองไอ้นี่ออกด้วยเฟืองหมุนย้อนอ่ะ มันจะเป็นหมุนย้อนไปอีกทางเพื่อที่รถจะถอยหลัง เห็นไหมมันจะสลับกัน เฟืองมันจะเรียงคนละฝั่ง อันนี้ต้องเอาเฟืองชุดนี้ออกก่อน พอเฟืองชุดนี้ออกเสร็จก็ถึงจะเอาลูกปืนออกได้ เสร็จแล้วก็ตอกลูกปืนออก เอาเฟืองออก ตรงนี้ก็ถอดเฟืองออก ดึงเฟืองออกไป นี่ก็ถอดเอา เฟืองทองเหลืองออก ถอด แล้วก็มันก็จะมีน็อตล็อกอยู่ คือไขควงมา งัดแล้วก็เดี๋ยวถอดน็อตค่อยว่ากัน
อ่ะมาอันนี้ก็รื้อออกเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมีคลิปตอนรื้อประกอบตอนรื้อเดี๋ยวเอาลงไว้ให้ดูด้วย ก็มาดูตัวปัญหาที่ทำให้เกียร์ถอยค้างชักไม่ออก จะเอ๋ ปั๊บ แทนนี่ไง เห็นไหมเห็นเศษไหม
อ๋อนี่อย่าอ๋อ
เฟืองทองเหลืองแตกครับ
เกิดจาก อ๋อ
นี่ไงเห็นไหม
เป็น
แตกปกติมันเต็มร่องงี้ อันนี้แตกไปสองฟัน
อ๋อนี่คือรอยแตกใช่ไหมครับ
ใช่เนี่ยเศษมันก็อยู่เนี่ย
อืมถ้าแตกแล้วจะเข้าเกียร์ไม่ได้เลยครับ
เข้าได้ก็มันพอเข้าไปปุ๊บมันไปแตกไงพอแตกปุ๊บไอเกียร์ตรงเนี้ย
ก็ไปขัดใช่ไหมครับ
ไปขัดมันก็เลยถอนไม่ได้เพราะว่าไอเนี้ยมันเบรกอยู่กับตัวนี้ตลอด
อืม อ๋อ อืมอันนี้คือเฟืองทองเหลืองของเกียร์ถอยหลังนะครับ
ใช่เพราะมันค้างอยู่เกียร์ถอย
อ๋อ อืม
เนี่ยก็ปัญหาไม่เกินความคาดคิด อันนี้ยังน้อยนะบางคันนี่หักครึ่งหัก3ท่อนเลยนะ
ยัง อือห
อันืนี้ยังถือว่าน้อยอันนี้น่าจะเกิดจากการใช้งานมากกว่า
อ อืม
แต่ถ้าไอ้พวกหักแบบแตกละเอียดอันนั้นอะมันยัดเข้ามันฝืนเข้า
อ๋อพวกซิ่งใช่ไหม
พว กวัยรุ่นขาซิ่งอะตะแบงไง
อ๋อ อ๋อ
โอ้โหไม่ยัดไม่เอ้ยไม่นี่ยัดอย่างเดียวเลย
ตอนยัดมันเนี่ยครับแต่ตอนพังครับ
โอ้โห หน้าเหลือ2 นิ้วเลย
<laughs>
อ่ะแล้วก็ลูกปืนอันนี้
ต้องเปลี่ยนไหมครับ
แตกไปอันนึง
อ๋อแตก
เห็นไหมหายไปอันนึงไม่รู้เศษมันไปร่วงอยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย
อืมถ้ากับลูกนี้ก็เปลี่ยนแค่เฟืองทองเหลืองกับลูกปืนครับ
ใช่ก็ไม่ต้องเสียก้ามปูโชคดีตรงที่ว่าก้ามปูไม่แตก
อืม อืม
ก้ามปูเนี่ยเกียร์ถอยเกียร์ 5 ถ้าคันไหนโชคร้ายก็ซวยไป
อื มครับ
นี่ก็ไม่มีอะไร นี่ก็รื้อเกียร์ อันนี้รื้อครึ่งส่วนนะครึ่งหลัง
แล้วก็
เพราะว่าเกียร์1 2 3 4ไม่เป็นอะไร
อืม
เราไม่จำเป็นต้องรื้อมัน
อ๋อไม่ต้องรื้อหมดใช่ไหมครับ
ใช่แต่ถ้าคนแต่ไม่รู้นะถ้าเกิดไอเนี่ย เขาก็ไม่อัดออกเขาก็จะถอดไอ้นี่แล้วก็ถอดน็อตปุ๊บยกออกไปทั้งลูกทั้งยวงทั้งพวงแต่ว่า
อื ม
สุดท้ายแล้วปลายทางมันก็เหมือนกัน
อืม
ก็คือเปลี่ยนแค่เฟืองทองเหลืองกับลูกปืนตัวนี้
อืมแล้วแต่คนถนัดเนี่ยครับ
ใช่ก็แต่ละคนมันไม่เหมือนกัน
แล้วก็ก้ามปูเหล็กหล่อยังมีขายอยู่ไหมครับ
กามปู สอบถามมาได้ติดต่อมาได้เสมอเกียร์ไอ้ 1.9 ใช่ไหม
อ่าครับมี
1.9 ที่ตรงเนี้ยเนี่ยมันจะเป็นเนียม
อันเดิมจะเป็นเนียมใช่ไหมครับ
ใช่อันนี้ก็มีนะของ ดีแม็กเก่าก็มีนะไอเกียร์3
เหล็ก
4ชอบแตกเนี่ยมีเหล็กหล่อสั่งทำไว้ละ
อืม อืม
ก็ถ้าสนใจอยากเปลี่ยนก่อนที่มันจะแตก สกิดมา ราคาก็เดี๋ยวหลังไมค์ค่อยว่ากัน
อืมครับผม
ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรแค่นี้ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ซื้ออะไหล่มาเปลี่ยนให้เขาจบ
ติดต่อได้ทางไหนบ้างครับ
ไม่เกินความคาดหมายก็ Facebook ก็ฝากติดตามด้วยป๋ารันแล้วก็
ซีซี
เบอร์โทรศัพท์เดี๋ยวขึ้นไว้ให้ตรงนี้แถวนี้เบอร์นี้โทรมาได้ตลอด
อืม ครับ
ถามได้
ชื่อช่างรันใช่ไหมครับ
ช่างรันช่างรัน
อืมครับ
อย่ารู้จักเดี๋ยวศรัทธา
โอเค
ไป